เราจะต้องปรับตัวให้ได้ และแนวทางการเริ่มในปี 2558 ประชาคมอาเซียนจะตั้งเสร็จแนวทางการป้องกันในประเทศของเราก็คือจะจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรมต่างๆนะครับ และก็จะมีมาตรการป้องกันผลกระทบ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เสนอจัดทำพรบหรือว่าร่างกฎหมายเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับหรือว่า
ประโยชน์อย่างมากในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูล การรับข้อมูลข่าวสาร การรับส่งอีเมล การเล่นเกมออนไลน์ หรือจะเป็นการสนทนาออนไลน์ก็แล้วแต่ และแม้กระทั่ง การรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ
ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่เมื่อเราเปิดประชาคมอาเซียนแล้ว การคมนาคมก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นหัวใจหลักเหมือนกันในการติดต่อสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เราควรนำเทคโนโลยีมาใช้ในการคมนาคมด้วยนะครับ อย่างเช่นที่รัฐบาลเคย
Slash EU in European. So this means cooperation. By the way, we are Thai. We have culture. We have a good deed indeed. We have our own legend. That means
With people of country in the world as well. So I want everyone in the ASEAN countries to work society to stop. Don't stop as long as a lifetime to learn English.
ก็ได้เชิญชมนะครับผลงานดีๆของนักศึกษาวิทยาลัยสันตพลของเรานะครับครับขอเชิญพิธีกรต่อเลยครับผมขอบคุณครับ
ครับขอเสียงตบมือดังให้กับอาจารย์เดียวหน่อยครับ
จะจันทร์ฟ้าและพา ให้เดือนชุบวิญญาณสักวัน ฉัน คิดไม่ไหวใจ ผู้ไทยมอง อยากวันมิตรไรความสนิทผู้เคียงคอง ลงไหลมาบอกคนตาดี การเลื่อนไหลพักก็แน่นอนแค่พี่ดอนและน้องพี่ กับคงอยู่จึงทนประทน ท้องฟ้าสายันตะวันเหลือ แสงนับวันจะได้ใจ คน ยังลงฟ้า The tears comes.
Just stop for a minute and smile. Why is everything so serious? Acting so damn mysterious. It's in your eye, I can hear so high. You can't even have a time. Everybody looks to the left, everybody looks to the right. Can you feel that? We fell in love tonight. It's all about the money, money, money. Get your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. We all about the chasing, chasing, everybody cheat. But wanna make the world dance. Forget about the price tag. You don't take it that big time. Because you melt so you nice. It was no the video song. Am I the only one getting time? Why do this so obsessed?
เล่นให้คนอื่นดูเนี่ยเราต้องคำนึงถึง อย่างอื่นด้วยคือปกติ ถ้าเราจะเล่นให้คนอื่นฟังเพลงอย่างเดียวเนี่ย ก็โอเคแล้วแต่อันนี้คือทุกคนมานั่ง ดูเราโหเราฟังเพลงแต่ตาจะให้มองอะไรวะอะไรเงี้ยมองก็เวทีมันก็เครียดใช่ไหม มันไม่มีอะไรให้ดูเพราะฉะนั้นก็ต้อง entertain กันนิดนึงอะไรเงี้ยครับคืออย่าทอดทิ้งเราเรานั่งดูคุณอยู่อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้น นะครับก็คืออย่าเครียดไป สนุกสนานได้นะครับแค่นี้แหละแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สุขภาพเสียง ดูแลสุขภาพเสียง ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะไมค์วะ ดูแล้วน่าจะเป็นเพราะไมค์นะ
Yesterday, you gave to my love to borrow, but you just can't fade away. You can't expect me to be fine. You don't expect you to care. I know I said that before, but all of the bridges were down. I wasted my night to turn out the lights now and paradise. Stuck in that time when we fall in love, but even the sunset in paradise. I'm at a payphone trying to call home. All of the change I spent on you.
ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่ คุณ ว่าจะรักแค่ คุณ เท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณ คนเดียว พูดเรื่องราวที่ได้เคยบอกฉัน ทิ้งกันแล้วย้อนไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป ดูที่หัวใจ เห็นฉันข้างในก่อนตัดสินใจ ฉันเกลียดสายตาของเธอที่มองฉัน ฉันเกลียดสายตาของเธอ ฉันเกลียดสายตาทุกคนที่มองฉัน ฉันเกลียดสายตาทุกคน เห็นฉันไม่ดี นักหรือไง หรือฉันไม่เป็นอย่างใครคนไหน เห็นฉันแค่ตัวไม่ดูที่หัวใจ เห็นฉันข้างในก่อนตัดสินใจ
รู้ยังไง แตกต่างจากใครบางคน ไม่เข้าใจ มันไม่ชินสักที มันก็เป็นเหมือนทุกปี สุดท้ายก็ รอ ไม่รู้ จะบอกรักกับใคร ต้องรอไปจนเมื่อไร ถึงได้เจอ ใครสักคน คนที่เขารักกันอยากรู้ ว่าจะมี บ้างไหม หนึ่งคนที่เป็นพิเศษให้หัวใจ ไม่ว่าเว ไม่ลองไม่ว่าเลนไทน์